แล้ว Markky Aya ใช่เหรอคุณเดี๋ยวรอก่อนสิ
รอก่อนกราฟิกอาจจะไม่ได้สับตรงนี้ให้ก็ได้ในเกม
อาจจะ แต่ฝั่งขวาสลับไปแล้วนะ
ผมเชื่อว่าในโลกใบนี้คงไม่มีทีมไหนกล้าทำนะครับกับการหยิบ Aya มาเล่น offlane และนี่เป็นหนึ่งในเกมในตำนานของทีมเบคอนนะที่หยิบ Aya มาเล่น offlane นะในการแข่งขันจริงๆของชิงแชมป์โลกของปี 2023 บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ฮามากนะแล้วก็เป็นอะไรที่เกรียนมากนะแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดนี่น่าเป็นการเปิด meta ครั้งแรกของการเล่น Aya คู่กับทาร่าบอกเลยว่า 5-1 ยังเอาไม่ลงครับบอกเลยว่ามันเกรียนจริงๆครับเดี๋ยวมารับชมเกมพร้อมกัน
เลยไม่มีทีมไหนเล่นนะครับ
จริงครับคุณ Markky ถือ Aya ฮะ
กราฟิกไม่ได้หลอกทีมงานบอกว่าผมทำงานดี อย่าหมิ่น
แล้วเต่าเอ็กไปเป็นทาร่าอ้าว ดูแล้วสลับเลนวะนี่อ้าวดึงบูก่อนเลยครับหมูหวานแต่เขาเข้ามาอินเวครับทางด้านของคาเกนด้า
ใช่ฮะ
3-1 หมูหวานยังตี 0-0 อยู่ด้วยเอาสิ เอาบูไปเลยเอาไป
ให้ไปเลยต้นเกม
ได้เลย
เหมือนทุกๆทีมพยายามเล่นใส่ Bacon time เยอะเหมือนกันนะพี่เสก
ใช่ครับ
รู้ว่าในเรื่องของพลังตัวละครด้วย
แล้วข้างล่าง 2-1 ประกอบร่างแล้วครับ เอา Markky ไปประกอบร่างกับเต่าเอ็กอยู่ข้างล่างฮะ
เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกด้วยฮะ
เอ้ยเอาโต damage พอไหม
โอ้ยตีทีสุดท้ายสวยครับ
ได้อยู่ แล้วตรงนี้ถ่ายมาจากข้างหลังลิกเตอร์ของฮันแล้วเอาพีพยายามจะค้ำอยู่ด้านหน้าครับแล้วตีซัตเทนมาได้แต่เป็น
อุ้ย
first blood ที่วีรอได้เอามันพีไปครับ
แต่แรกนะ
แลกมากับ Markky เก็บฮานเหมือนกันฮะ
อย่างน้อยก็มาล้างแขนแทนเพื่อนได้
ล้างแขนแทนเพื่อนแขนเพื่อนเปื้อนอะไร
โอ้โหน่าจะเปื้อนซอส
เปื้อนเลือด
เปื้อนเลือดอยู่นิดนึงฮะ 0-0ฮะ
ครับ โอ้ต้องมา trade อะไรกันฝั่งนี้งงไปหมด
เล่นหนักฮะรู้อยู่แล้วว่าต้องโดนใส่ฮะต้องรอดูว่าทางฝั่งของเบคเองจะรับมือได้ดีขนาดไหน
แล้วดูไปตัดคลิปเลยครับเต่ามาร์ค
เหมือนเขาสลับกันเล่นนะ
สลับกัน
เพราะปกติแล้ว Markky เองก็เล่นตัวของทาร่าได้อยู่แล้วคล้ายๆกับทางฝั่งของจีโร่ HGP แหละครับ
ครับ
น่าจะเป็น comp ประมาณนั้น
ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของการทดลองแผนแต่ เก็บด้วยเหมือนกันคำว่าเก็บด้วยคือสลับคนเล่น เพื่อให้คู่ต่อสู้งงๆวิธีการเล่นไปก่อน
ครับ
แต่วิ่งหนีก่อนแล้วครับหมูหวานบอกเอ๊ะทำไมมาเยอะแปลกๆหรือเปล่า โอ้
โอ้โหดูเสียงตุ้ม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 
เอาซีโร่ซีโร่มาดึง
มากับตัวของ skin ใหม่ด้วยนะ
หมูหวานบอก
0-0
น่าจะเป็นคนที่ ทรหดอดทนที่สุดแล้ว
ใช่ฮะ
ว่าท่านซาต้าเซนโกะได้ทายานเขาเหนื่อยสุด
เหนื่อยอยู่แล้วฮะสายรับมือรับ ดงวัยรุ่นอยู่แล้ว
ใช่ครับ
สำหรับตัวของหมูหวานก็แต่ว่าถ้าเพื่อนทำได้ก็ เดี๋ยว carry ก็จะมาเองในช่วงของ timing ที่มีพื้นที่ในการเล่นนะครับ
แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า ตัวของหมูหวานที่ต้องอยู่คนเดียวในเหมือนเล่นเป็น offlane นะจริง
ก็วาเหวอยู่นะ
แล้วเนี่ยอันเนี้ยคือเหมือนเป็น babysit คู่นี้ แต่เขาเนี่ยจะใส่อย่างเดียวเลยครับเซนโกทายานบินใส่แล้วหมูหวานบอกไม่รู้จะทำยังไงแปะระเบิดหลบออกมาแล้วจะ trade ไม่ได้ครับเซนโกโอ้ flicker ไม่ได้
โอ้ยมาแล้ว
งั้นตรงนี้ก่อนมาแล้วเป็นคิมเซนเซที่ไปเก็บที่โรซิโร่นอกจอด้านบนครับที่เอามันพีพาไปจากตรงกลางแล้วเป็น double kill หักนอกจอไปก่อนก็แล้วกันเพราะตรงกลางตรงนี้ก็ไปป่วนป่ามาได้สำหรับเต่าเอ็กซ์แล้วก็มาร์กี้ครับ
ใช่ฮะเมื่อกี้แซมวิกตอรี่นะครับคือยกล้อฮะเมื่อกี้
ยกล้อวิ่งไปเลยจากตรงกลางครับที่แอลขวาครับแล้ววิ่งไปเล่นด้านบนเก็บคืนครับ
ได้ไป 1-2 คือในเรื่องของการรับมือกับตัวของพี่แจนเองต้อง คิดถึงในเรื่องของมุมดีๆนะครับ ว่าควรที่จะเล่นโซนไหนมากกว่า ถ้าอยู่ตรงกลางเนี่ยยังไงเขาก็มาทันนะครับ
มาซ้อนได้อยู่ครับ
ใช่ฮะ ดีจริง
โอ้โห เล่นสลับฝั่งแบบนี้ไปเลยครับ
ๆอสูรทรายอะ เฮ้ยมาดิ
แล้วเซนโกะมาแต่ตัดภาพมาหมูหวานคนเดียวแล้วโอ้ยคิมเบนเซโดนเซนโกะบินเต็มครับ
อุ้ย ใช่ฮะทำไมถึงมาถึงฮิตล่ะ ช่วงนี้มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
นั่นมันเป็นอย่างนี้แล้ว
มันโซโล่ง่าย แต่มันก็ต้องเป็นได้ดีนะครับ จังหวะการเล่นต้องดูว่าความเข้าใจกับตัวละครด้วยครับ
ข้างล่างลิกเตอร์ฮานอยู่คนเดียวมันพีฟาดไปก่อน แล้วดูหูขึ้นมาแล้วพุ่งชนมาตรงๆตรงนี้แล้วใส่เลยเปิดมาฮันแล้วสวนเลยครับฮันข้างๆทาร่ามาแล้ว Markky เต๋าโดดใส่ควงไปหนึ่งทีควงไปอีกหนึ่งกะ วิ่งทั้งวันทั้งคืน แต่ข้างบนหมูหวานก็รับหยุดเหมือนกัน3คนนี่แวะเวียนมาจับมือกับหมูหวานรัวๆเหมือนกัน
มาไม่พักเหมือนกันนะ มาไม่ซ้ำฮะซ้ำสูตรไม่ได้ฮะคนนี้
ใช่ครับ หมูหวานบอกตอนแรกจำหน้าไม่ได้ตอนนี้เริ่มคุ้นๆหน้าแล้วไอ้พวกที่มาแต่ข้างบนเรดบัฟไปแล้วตรงนั้นครับแล้วเล่นอยู่ 2คน
โอ้เลือดเด้ง
อาล่ากับอาย่าเต่าเอ็กกับ Markky มันม่วงกับลูกพี่ไปดิหมดแล้วครับอันติ
โอ้โห อยากจะได้เหมือนกัน ถ้าเมื่อกี้จริงๆหมูหวานก็สนใจเหมือนกันนะไปเข้าไปแปะระเบิดแล้วก็เดอะคิวที่โจ๊กนี่มีโอกาสได้ แต่ว่าก็ดูว่า spell ของคาเฟนี่เองยังไม่ได้ใช้ด้วย ก็ดูจะเสี่ยงเกินไปฮะ ถ้า flick ไปแล้วตัวเองออกไม่ได้
ก็เป็น3-3อยู่ครับแล้วเต๋าเอ็กกับ Markky ครับไปป่วน jungle ซึ่งดูไม่ผิดนะครับ Markky เป็นอาย่าฮะอยู่บนหัวของเต๋าเอ็ก
ใช่ฮะ เกี่ยวมาเหรอ ไม่มีปัญหา
แล้วมาแล้วใส่เลยเสีย
ไม่ได้นะ
Bracelet of Submission แล้วดึงตัวหนีแต่โดดตามได้แล้วเข้าไปเล่นต่อเวรอจะหนียังไงไวรอจะไปได้ไหมแต่เต่าเอ็กกับ Markky แล้วเปิด
เฮ้ยเฮ้ย
Steeled Focus แล้ว
ทีเดียวฮะ ก็พยายามที่จะลาก
ไม่ได้
Markky ไปด้วยครับแล้วก็รวมถึงเต่าเอ็ก
ครับ
เต่ามาร์ค
เอ้ยแล้วข้างบนนอกจอหมูหวานแปะระเบิดใส่ไปแล้วเล่นกับทางด้านของซีโร่ซีโร่แล้ว trade กันแบบนี้เล่นแบบนี้แล้วได้ไปครับสำหรับหมูหวานนะครับ
โอ้โซโล่เลยฮะ ก็คือแบบ เอาง่ายๆเล่นผมไปเยอะ
<laughs>
ในเลนนี่คือเอาหนักมากครับ
พออยู่คนเดียวหมูหวานบอกขอบ้าง แล้วตรงคิมเทนเซโดนทะยานขึ้นฟ้ามาแบบนี้แล้วเรียบร้อยในขณะที่เพื่อนจะตามมาเก็บงานให้คืนแบบนี้เหมือนกันแล้วเป็นทางด้านของพีได้สกอร์ใส่ฮานไปแล้วมาครับ
แรกไม่แรก
เล่นกันอยู่นัวๆด้านในมาร์คเต่าค้ำอยู่มาร์คเต่ามาร์คเต่ามาร์คเต่าแล้วแง้นมาแล้วปล่อยเรือข้ามฟากแล้วก็โดดมาฟาดด้วยแต่เป็น Markky ที่ได้มูเฟอร์แล้วเต่าเอ็กก็ยังยืนอยู่สบายๆอ่ะ
นี่คือเป็นเรือแค่ข้ามฟากใช่ไหมครับ
โอ้ยเรือเมื่อกี้นี่วิ่งข้ามคลองอ่ะ
ใช่ครับ สั้นมากอะ
โอ้อย่างสั้น
แต่ละจังหวะแต่ว่าใช้เพื่อในเรื่องของเอาจังหวะมากกว่า
ครับ
สำหรับทางฝั่งของ Sand of Victory นะครับ คือ skill ที่คุ้นเคย Sand Strike Sand of Time อย่างเงี้ย
มาแบบ มือไวมากเหมือนกันตรงนี้ครับแต่เต่าเอ็กบอกมา
ไป
ดิมาดิยืนอยู่แล้วควงคืนด้วยตีแรงด้วยเอาดิเอาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
ปั่นอีกทีเรียบร้อย1 ลุม 2ไปหนึ่งที
โอ้แล้วถ้าป้อมแตกผมว่าใส่ต่อด้วยเพราะเพื่อนมาเพิ่ม
มาแล้วข้างหลังเพื่อนก็มาหมูหวานก็มีคิมเดนเซก็มาทักครับเบบี้วอตซับกระโดดใส่แบบนั้นแล้วก็เป็นหมูหวานได้สกอร์ฮะ
ผมเองก็เพราะผมมาไกลแล้วคนนี้มาไกลกว่าเลี้ยวมาโค้ง
เอ้ยแล้วเจอพอดีโอ้ยชนเข้าไปต่อหม้อในพุ่มหญ้า
โอ้โหผมว่าเจอเสาอะเมื่อกี้ หนักด้วยฮะ
มูเฟอร์บอกไม่อยากให้วิ่งไปไกลชนเลยแล้วกัน แต่ก็เป็น8-4แล้วครับ
ใช่ฮะเกมนี้ action ก็ยังอยู่กับทั้ง2ทีมเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า score kill สูงมากๆถึง12เลย
โอ้แต่ก็มีอะไรมาร์กต้นนี่มาร์กเต่า
ได้ปกติจะไปขี่ jungle ใช่ไหม รอบนี้ไม่ครับผมว่าน่าจะเป็น choice request ด้วยหรือเปล่าฮะสำหรับตัวอัลบั้มพีเพราะว่าตัว
ครับ
pool ของเขามีค่อนข้างเยอะแล้วก็การจัดลงจัดรูทมาอีกเป็นสไตล์ที่อาจจะก๊อปไม่ได้ฮะ
ทาร่าที่มี Aya มันจะสนุกขึ้นแบบ 300% ผมบอกเลย
ใช่ฮะคนไหนก็หนุก Markky บอกว่าผมก็ไม่เมื่อยเหมือนกัน
มันจะทำแบบเมื่อกี้แหละ
และเปิดก่อนได้เปรียบหรือเปล่า
ปล่อยเขาเอา object แต่ว่านู่นนะครับป่วนป่าอยู่คนเดียวแล้วเขาอยู่กัน5คนรวมพลังจะเอาแต่ตรงนี้โดดใส่ปัดควงแล้วกดวิ่งให้สำหรับ Markky ยังอยู่แล้วซาต้าบินไปแต่ยังรับได้ครับเต่าเอ็กซ์ยังยืนอยู่ตั้งแต่แรกที่ลากสหบาทามาแล้วแลกไป 3เป็นเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ย
Markky แล้วตรงนี้ปล่อยเรือไปโอ้โห
โอ้โห ชนสวยจัด
มาจากอนาคตเลย
โอ้โหไหลไปเมื่อกี้แล้วน่าจะไม่ได้กลับนะ
และตรงนี้ยกลูดไม่รอกลับทางไหน หมูหวานบอกมีอ้าวแล้วดึงมันเปลี่ยนตำแหน่งซะอย่างนั้นแปะระเบิดไปหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยเป็นเอสครับ
มัวมีฟิกครับ ขอแค่แตะนะฮะไวรอยเองก็พยายามหนีแล้วแล้วตายไปถึง5คนนะฮะโอ้เมื่อกี้ ไซราวิตนี่สวยมากนะ
ใช่ครับ
เลยมาพยายามล้วงตัวสุดท้ายถ้าเป็นตัวอื่นคงมาไม่ทันแล้วฮะบอกเลยคนนี้นี่ ไฟเขียวตลอดทาง
แล้ว Markky 405 เต่า X 107 อ่ะ ผู้นำยานพาหนะ
ใช่ฮะแต่ว่า
ขึ้น
damage แต่ว่าการปิดสกอร์ช็อตสุดท้ายเป็นเขานะฮะเฮ้ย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 
เฮ้ยโอ้โหน่าสวนซะด้วยเพราะหนุ่มโตโต้หลับเต็มตื่นทอเต็มผืนไปเลย
นั่นมันชุดนอนนะ
ครับผม ชุดเครื่องนอนเลยเมื่อกี้มันจะสวนอยู่แล้วแต่เลือดมีแค่นั้นครับ
เออ แล้วมาอีกแล้วโอ้โห
งั้
ควง
นมาแสนออฟวิกตอรี่เลี้ยวมาเสร็จปุ๊บหาอยู่ครับอ้าวชนไปก่อนเลย
ควง มันไม่ได้ขับง่ายด้วยนะ
ยากอยู่
ยังยากอยู่ ก็ถือว่าอาจจะต้องดูใบประกอบการใช้รถจริงๆดีๆจริงๆนะ นี่อันนี้คือตัวในถ้วยด้วยปะ ใช่ไหมพี่เสกถ้ามองด้านซ้ายล่างเนี่ย
สวยสวย
มาเป็น
นี่เมื่อกี้ไม่รู้ว่ารถ2จังหวะหรือ3จังหวะ4จังหวะแล้วไม่รู้นะ
ใช่ฮะโอ้ยทำไปสมัยก่อนเลยนะ
ผสมออโต้ลูปมา
<laughs> มาเลยโต้โต้
เครื่องฟิตสตาร์ทติดไถไปตรงนี้จะโดนใส่แต่ยังโดดออกมาได้แล้วยังไม่เอาครับโอ้โหที่เราก็ยังเอาแล้วมายังไงตรงนี้เอาวันพีชนแง้นกันไปหนึ่งทีแล้วยังเล่นอยู่เต่าเอ็กลากมากับ
<laughs> เฮ้ย แล้วดูเพื่อนที่มา
Markky และยังยืนอยู่ตรงนี้โดยไม่มีซีเลตโฟกัสแต่ยังมีวิกนะครับ
งานรีบรีบมากๆนะตอนนี้แค่ไม่กี่นาที9นาทีเท่านั้นเองครับพวกเขาได้ tower ที่2มาหมดแล้วกับ6 tower นะครับสิ่งที่ดีในเกมนี้คาเกนด้าเนี่ยได้ Slayer มาถึง2นะได้ป้อมใหม่อีก1ครับพอที่จะปรับตัวกับสถานการณ์ได้ครับในการเจอกับ Bacon time แต
แงนน่ เลี้ยวขวาผ่านตลาดฟาดเข้าไปตรงนี้ชนกำแพงอยู่กัน3คนขี่คออยู่แล้วเอาบนเพียงออกมาได้ในขณะที่เต่าเอ็กกับ
โอ้โหชน 2
Markky จะไปต่อหรือเปล่าวิ่งออกดีกว่า
โอ้โหชนแรงชนกลับไงแต่ว่า เหมือนไม่ได้เล่นด้วยกันเลยนะเกมนี้หมูหวานอยู่อีกโซนหนึ่งบ้างคิมเซเนี่ยรอพยายามที่จะรับหมูหวานอยู่แล้วครับ
คือ Markky ไม่มีเปลี่ยนรถด้วยไม่เปลี่ยนคันด้วยขึ้นมาอย่างเดียวแล้วถ่ายไปก่อนจังหวะนี้ครับมูเฟอร์แล้วซาต้าบินกดแข็งหลบไปกับหมูหวานในขณะที่ทาร่าโดนเข้าไปแล้วเป็นโดมิเนเต้งของ Markky พาไปส่งแล้วคิมเบเซโดนดึงมาครับแล้วไวรอได้สกอร์ในขณะที่ยังอยู่คนเล่นคนนี้เขาอยู่มือเดียวอยู่บนหัวนั่นแหละครับทางด้าน
เฮ้ยเฮ้ย
Markky ฮะ โอ้โห
คมแบบบวกเรื่อยๆฮะเกมนี้ไปแล้วก็22ตัวนะ ดูความเฮฮาในห้องของ <laughs> Bacon time ฮะ
ยิ้มกว้างครับกิมเซนเซ
ยิ้มแย้มกันใหญ่
เขินๆหน่อยว่าโดนนะเมื่อกี้นี่ดึงแม่นครับ
เกือบรอดเกือบรอดฮะ
โอ้แต่ทาร่าก็ได้ป่วนได้มันบันเทิงเหลือเกินครับเสื้อ2ตัว
แต่ก็ไม่ได้หวั่นนะครับทางฝั่งของ คาเกน่าอาจจะในเรื่องของที่ฉันอาจจะเป็นรองเล็กน้อยตรงนี้แต่พวกเขาก็สู้เต็มที่จริงๆ
ใช่แล้ว Bacon time เองก็ไม่ได้ไปแบบทำช็อตยากเกินไปคือพยายามลอง test ใน damage ในสิ่งที่มี item นะครับ ไอ้โดดใส่ไว้แล้วโอ้โหโดนแค่ skill ของ Markky เข้าไปก็เจ็บมากแล้วตรงนี้
พลัง damage เฮ้ยจะบอกนะว่า5คนจะเอา
ดัก 2 เอาละครับ
รอวันเดอร์อยู่ฮะ
เราเอ็กไม่โดดเลยงั้นนะรอจ่าย skill ฟรีไปเรื่อยๆครับ
ผมอยากเห็นเหมือนกันว่าจะเอาลงหรือเปล่า
ผมก็รู้ไม่รู้แล้วนี่เขาหาอยู่รถตรวจพุ่มวนไปหาไม่เจอโอ้ยแต่เต่าเอ็กโอ้ไล่3 คนอยู่ในบ้านครับโอ้โห
โอ้โห จะบอกว่า4 คนยังได้ฮะเพราะว่าข้างนอกมีแค่ซาต้าอยู่คนเดียว
คือลอง test ไปรอบนึงแล้วไม่เอาแล้วเข็ดกับคู่นี้
ใช่ฮะรวยมากๆด้วย
โอ้แล้วไปป่วนจ่าย damage นี่ Markky damage เยอะแล้วนะเต่าเอ็กหาแล้วดึงได้ ulti มาถ้าโดดออกมาตรงนี้แล้วเลือดไปพอแล้วเรียบร้อยลงไปโชเฟอร์ต้องเปลี่ยนคันครับพันสิบเด้งมาละแปดระเบิดใส่มูเฟอร์ไปในขณะที่ด้านหลังเอาพีเข้าไปเบรกอยู่ได้ฉันโกมาแล้วแล้วตาเล่นต่อแล้วได้ด้วยหรือเปล่าไปอีกแล้วอาร์บอนพีกับ
เลือดเลือด โอ้ย ดึงกลับมา
Markky อยู่ตรงนั้นแล้ว Markky ไปต่อได้มาด้วยครับแล้วเหลือข้างหลังคิมเซกับหมูหวานหมูหวานขึ้นบ้านไปแล้วตรงนี้ซอยมาข้างหลังแล้วยังได้อยู่ในขณะที่รอคิมข้างบนเข้าบ้านแล้วแปดเพียงแค่ผู้รอดชีวิต
ไม่ได้ขึ้นนะ กดสองไป
หนึ่งเดียวหมูหวานเดินไปตีบ้านแล้วนี่คือวินาทีที่เขาต้องตีให้จบก่อนที่เขาจะตายครับเพราะเลือดก็ไม่มีแล้วจบเกมนี้ได้ครับ
โอ้โห
2-0 Bacon time เอาชนะไปได้ในเกมเปิดสนามฮะ
ไปอีกหนึ่ งแมตช์ที่สนุกนะฮะทางฝั่งของคาเกน่าก็ยิ้มนะเมื่อกี้เพราะว่าแมตช์นี้เองเจอเซอร์ไพรส์ฮะอย่างตัวของพี่แจนขี่มาอาจจะจังหวะไม่ได้โชว์มากนะสำหรับในเกมนี้แต่ว่าโอ้โหหลายคนช่วยกันเล่นแล้วก็รวมถึงทางฝั่งของอินโดนีเซียก็เล่นตอบด้วย
นะ
หมันมากฮะสำหรับในเกมนี้เป็นสกอร์รวมกันก็น่าจะ30 กว่า ในเกมนี้ที่เกิดขึ้นครับ
มาร์กี้ผมบอกพี่เต๋าเอาผมไปลงทำไมอ่ะผมจะไม่โดน damage ซะหน่อย
ลากผมไปนะ
เลยต้องเปลี่ยนรถแล้วโดน damage ครับ
อยากวัดเนี่ยคือยืนมานานแล้วด้วยฮะสำหรับในเกมนี้เพราะว่า damage ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอาไม่ลงจริงๆฮะกับตัวของอาญาแล้วก็ทาร่าแต่
แล้วเขาก็ได้จ่าย damage ไล่อยู่เรื่อยๆ
ใช่ฮะรับตรงนั้นเยอะเกินไปฮะเสียไปทีละคนเหมือนกันแต่ว่ายังเหลือ carry ความหวังอยู่หนึ่งเดียวตรงนี้ฮะสำหรับตัวของถ้าไม่ใช่โจ๊กเกอร์เดินขึ้นไปไม่ได้แหละเพราะว่ามันอยู่ใน range ในเรื่องของ tower ตีอยู่แล้ว
ได้กด2วิ่ง
เพราะมันจะมีแค่ช่องเดียวเท่านั้นที่ยืนได้อะ